สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องบ้านในฝัน และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำ เจ็ด ร้านข้าวเหนียวมะม่วงชื่อดัง ที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ ว่ามีร้านไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ กับข้าวเหนียวมูนแม่วารี ร้านข้าวเหนียวมะม่วงชื่อดังที่อยู่มากว่า ห้าสิบ ปี โดยที่จุดเด่นของร้านนี้ก็จะมี ข้าวเหนียวมูนสี่สี โดยที่ร้านนี้จะไม่ใช้สีผสมอาหารเลยนะครับ ใช้แต่สีธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ สีฟ้าทำมาจากอัญชัน สีเขียวทำมาจากใบเตย สีดำทำมาจากข้าวเหนียวดำ และสีขาวทำมาจากข้าวเหนียวขาว โดยที่ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยจะมี สาม ไซส์ให้เลือกนะครับ ได้แก่ไซส์ S M L ข้าวเหนียวมูนเนี่ยทำมาจากข้าวเหนียวพันธุ์ดี เก็บเกี่ยวต้นฤดู น้ำกะทิที่สดหอม หวานมัน และมะม่วงน้ำดอกไม้ที่คัดมาเป็นพิเศษ สุกธรรมชาติ และร้านแม่วารีไม่ได้เด่นแค่เรื่องข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ยังมีข้าวเหนียวสังขยา เยลลี่มะม่วง มะม่วงกวน มะม่วงอบแห้ง เม็ดขนุนจัมโบ้ และมีขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยที่ร้านแม่วารี ตั้งอยู่ที่ปากซอยทองหล่อ สุขุมวิท ห้าสิบห้า ติดกับ บี ที เอส ทองหล่อ ร้านแม่วารียังเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า โดยที่จะมีสาขาย่อยในโซนอาหารที่ Good Made Market พารากอน Good Made Market งามวงวาน บี ที เอส ทองหล่อ โซนหน้าท็อปเซ็นทรัลชิดลม และโซนหน้าท็อปเซ็นทรัลอีสต์วิว และยังสามารถสั่งผ่าน Grab หรือ ไลน์ แมน ได้อีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง นับได้ว่าร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง เป็นเจ้าแรกของประเทศไทย ที่ทำเค้กข้าวเหนียวมะม่วง ทำสดทุกก้อน มะม่วงปอกใหม่ทุกกล่อง มีให้เลือกทั้งเค้กข้าวเหนียวมะม่วง ลายเต็มดอก ลายเก้าดอก และลายสามดอก จะเป็นทรงหัวใจก็ยังทำได้นะครับ และยังมีเค้กซ่อนเงิน สามารถใส่เงินไว้ในเค้กได้ หรือถ้าใครอยากกินพอดีอิ่ม ขอแนะนำข้าวเหนียวมะม่วงครับดอกไม้ หรือครับลูกเต๋า โดยที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง ตั้งอยู่ที่ซอยอินธรรมระ สามสิบสาม ถนนสุทธิสารวินิจฉัย เขตดินแดง ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อออนไลน์ ผ่าน Lalamove Robinhood ไลน์ แมน และ Grab ได้เลยนะครับ ร้านที่สาม ร้านข้าวเหนียวมูนแม่ประไพศรี ร้านข้าวเหนียวมูนชื่อดังย่านนทบุรี อยู่ตรงตลาดท่าน้ำนนท์ มีทั้งข้าวเหนียวมะม่วง ตัวข้าวเหนียวมูนนุ่มฉ่ำ หอมมันด้วยกะทิหวานกำลังพอดี กับมะม่วงน้ำดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีข้าวเหนียวหน้าสังขยา หน้ากุ้งและหน้าปลา ยังมีขนมไทย เช่นขนมชั้น ขนมใส่ไส้ สริม เฉาก๊วย และอื่นๆอีกมากมาย โดยที่ร้านข้าวเหนียวมูนแม่ประไพศรี ตั้งอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี ตลาดสดรวมใจ เมืองทอง ตลาดอตก ตลาดจริงใจ และยังมีสาขาในเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ อยู่ที่ชั้น จี และยังเพิ่มความสะดวกโดยการสั่งผ่านแอป ไลน์ แมน และแอป Robinhood ได้อีกด้วยนะครับ ร้านที่สี่ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแม่เก่ง ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าดัง ย่านโชคชัยสี่ มีเมนูข้าวเหนียวใบเตยมะม่วง ตัวข้าวเหนียวไม่หวานจนเกินไป ใส่สีธรรมชาติ หอมกลิ่นใบเตย มีให้เลือกทั้งมะม่วงอกล่อง และมะม่วงน้ำดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีข้าวเหนียวมูนแฟนซี มีทั้งสีขาว สีส้ม สีชมพู สีเหลือง สีเขียว และสีฟ้า ยังมีขนมไทยอื่นๆ เช่น ข้าวเหนียวธัญพืช สังขยาถ้วย ปลาแห้งกระปุก และข้าวต้มมัด และขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแม่เก่ง ตั้งอยู่ที่ซอยโชคชัย ห้าสิบสี่ ถนนโชคชัยสี่ เขตลาดพร้าว และเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์แมน หรือแกร็บฟู้ดก็ยังได้นะครับ ร้านที่ห้า ร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าแจ๋วแหวว ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเก่าแก่ที่เปิดมากว่า หกสิบ ปี มีข้าวเหนียวมูนที่นุ่มมากๆ คู่กับมะม่วงที่คัดมาเป็นพิเศษ มีข้าวเหนียวมูนให้เลือกถึงสามสี สีขาว สีเขียว และสีฟ้า นอกจากนี้ยังมีขนมไทยอื่นๆ เช่นบัวลอยสามสี ปลากิมไข่เต่า สาคูใบเตย ข้าวเหนียวถั่วดำ ข้าวต้มมัด ขนมต้ม และยังมีขนมไทยอีกมากมายนะครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าแจ๋วแหวว ตั้งอยู่ใกล้ซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบหกทับหนึ่ง เขตทุ่งคุ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน ทั้ง ไลน์ แมน และ Robinhood นะครับ ร้านที่หก ร้านข้าวเหนียวมะม่วง สอบุญประกอบพาณิชย์ บางรัก ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเก่าแก่ดั้งเดิม ย่านบางรัก เปิดมากว่า เก้าสิบ ปี จุดเด่นของร้านนี้ก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วง และขนมไข่นก สำหรับข้าวเหนียวมะม่วง ตัวข้าวเหนียวมะม่วงจะมีรสชาติที่เข้มข้น มีความหวานมันกลมกล่อม รสชาติแบบโบราณแท้ๆ มีทั้งแบบกล่องพร้อมรับประทาน และแบบขายแยก ทั้งข้าวเหนียวมูน และมะม่วงน้ำดอกไม้ เมนูข้าวเหนียวหน้าต่างๆก็มีเช่นกันนะครับ เช่นข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ข้าวเหนียวหน้าปลา ข้าวเหนียวหน้าสังขยา ส่วนขนมไข่นกกระสา เป็นขนมโบราณที่ทำร้านเดียวในเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีขนมไทยรายการอื่นๆ เช่นขนมโค ขนมต้ม ขนมชั้น ลูกชุบ และขนมกล้วยเป็นต้นนะครับ โดยที่ทางร้านมีบริการพิเศษเป็นการจัดโต๊ะขนมไทย จัดชุดของว่าง จัดชุดของทำบุญ หรือสำหรับเทศกาลต่างๆ ก็สามารถสั่งมาที่ร้านได้เช่นกันนะครับ ร้านสอบุญประกอบพาณิชย์บางรัก อยู่หัวมุมปากซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ถนนเจริญกรุง เขตบางรัก หากเพื่อนๆไม่สะดวกในการเดินทางมา สามารถสั่งผ่าน GrabFood ไลน์ แมน Robinhood และ Foodpanda ได้เช่นกันนะครับ มาถึงร้านสุดท้ายนะครับ ร้านที่เจ็ด กับร้านข้าวเหนียวมะม่วงฮับซอ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงของพี่น้องชาวมุสลิม สำหรับร้านฮับซอ เมนูที่ขายดีก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง ด้วยความพิเศษอยู่ที่ข้าวเหนียวมูน เรียงตัวเป็นเม็ดสวย หวานหอมน้ำกะทิเค็มนิดหน่อย เลือกจับคู่กับมะม่วงได้หลายชนิด เช่นมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงนวลจันทร์บางมด มะม่วงทองดำ มะม่วงอกร่อง นอกจากนี้ยังมีข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวหน้าสังขยา ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง ขนมหม้อแกงถั่ว หม้อแกงไข่ ขนมบดิน หรือเค้กเนยสูตรเฉพาะของชาวมุสลิม ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ หกสิบเก้า แยก สองทับหนึ่ง เขตทุ่งคู เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ที่แอป ไลน์ แมน และแอป Robinhood ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับร้านข้าวเหนียวมะม่วงทั้งเจ็ดร้าน ที่ช่องบ้านในฝันนำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆท่านใดเคยไปรับประทานที่ร้านไหนมาแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านอื่นจะลองตามรอยเพื่อนๆดู และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องบ้านในฝันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ